ถ้าคนดูกดไลค์ผมจะมีตังกินข้าว เอิ่มถ้าใครไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงก็ไปดู อี พี แรกก่อนนะท่านผู้ชม อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะ โอเคไปดูกัน สาวน้อยที่เขาได้มีเรื่องกับผม เขาได้ด่าได้ว่าผมยังไม่สะใจ เขาได้ไปเรียกเพื่อนของเขามาอีกเพิ่มเติม ประมาณสี่หรือเจ็ดคนนี่แหละ ผมไม่ได้นับ บอกเลยนะ เพื่อนแต่ละคนนี่มีแต่คนด่าเก่งๆทั้งนั้นเลย และมีการกระทบกระทั่งทางคำพูดอย่างรุนแรง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเหตุการณ์ต่างๆมันจะจบหรือเปล่า หรือเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยโคตรฮาวินก่อน มาตั้งสี่คนคิดคำด่าได้แค่นี้หรอ พูดแต่คำนี้เป็นหรอ ดีกว่าคำด่าเด็กน้อยอา อะไรทำได้แค่นี้แม่ไม่ฮะ อะไร เอ๊ะทำไมมันเดือดกันจังวะ เด็กน้อยโอ้ไม่ งั้นสวัสดีพี่เด็กโตตัวตลกมากๆฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ไม่คนรวยหล่อเนี่ยคนรวยนี่นี่หว่านะผู้ชมคนรวยหล่อเนี่ยคนรวยหล่อเนี่ยโอ้พี่เด็กโต กราบสีหนู โอ้ไม่คนรวยสภาพยังแต่งตัวธรรมดาอยู่เลย ครับพี่คนรวยอันนี้หาคำใน TikTok ปะคะอะไรวะ
Huh?
พวกคนดีตายเลย เอ้าผมว่าตัวเองดีตอนไหนปะ อะไร ขอบคุณที่ชมทีหลังไม่ต้อง ดีไม่ห่างเหินอดีไม่ว่า เราไม่ดีหรอกเราคนเลวฮ่าฮ่าฮ่า คนดีกี่โมงอยู่โดนมาต่อยฮะต่อยเนี่ยนะ แค่เนี่ย โดนด่าแล้วก็มีเรื่องกัน ผมไปปัดตั้งแต่อันดับแรกไว้ท่านผู้ชม ผมก็ไม่นึกไปฝันว่ามันจะมาเกิดเรื่องอะไรให้มันยาวแบบนี้ล้อมยอมรับแล้วหรออะไรวะเลิกแอบแม่เล่นได้แล้วโทรศัพท์อ่าโอ้ไม่ฉันแอบเล่นหรอเนี่ย โอ้ฉันแอบเล่นโทรศัพท์หรอเนี่ยตอนนี้โทรศัพท์ผมในชีวิตจริงนะก็จะชาร์จแบตอยู่นะผมไม่ได้แอบเล่น <laughs> ผมชาร์จแบตอยู่ แบตโทรศัพท์ฉันหมดอะไรออกแล้วแบบไม่หายอ่าโอ้ไม่คนรวยเอาโทรศัพท์คืนแม่ยังโอ้ไม่ก็ เอาคืนทำไมหรอเรามีหนึ่งร้อยเครื่อง ฮ่าฮ่าฮ่าสายฟรีแล้วมันหนักแม่ <laughs> สายฟรีแบบมึงอ่าฉลาดใช้เงินฮ่าฮ่าฮ่าแล้วอวดเพื่อแยกแยะได้อ๋อ โอ้ไม่รวยจังเลยครับมีพรีเมียมอ่ะโคตรรวยเลยอ่ะมีพรีเมียมอ่ะพี่สาวผมก็พิมพ์พิมพ์อะไรมันเซ็นเซอร์ไงเวนกรรมโอ้ไม่ สายฟรีก็ผิดเพิ่งรู้นะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าโทรศัพท์กระดาษปะอดอวดโทรศัพท์หนึ่งร้อยเครื่องสติกูด่าสายฟรียัง ครับคนรวย ขอโทษที่ผมมันโจรนะนอกจอเปล่า โอ้ my god นอกจอเลยเหรอ ว้าวว้าวเก่งจัง เราไม่สู้คนอาสภาพอะไรวะพิมพ์ยังไม่ถูกเลย โอ้มาให้คนพิมพ์ถูกเหรอเนี่ยเถียงไม่ออกเลยอะดี โอ้ไม่เถียงไม่ออกเลยเหรอ มาดิสมา ก็บอกแล้วไงเราคุยกันผ่านดาวเทียม ไม่เถียงกับสุนัขพี่สาวผมบอกไม่เถียงกับสุนัข เบียวเด็กช้าง โอ้ไม่คนรวย อุ๊ยแรงจัง อะไรผมพิมพ์คอควายตัวเดียวเลยวะครับพี่คนรวยไม่ร้อนกูเป็นคนโอ้ไม่ โคตรรวยเลยหนึ่งหนึ่ง บี เอฟ กับกูเป้าเอาดี เขาเขาเถียงไม่สู้เขาจะท้าผมนอกจอแล้วเว้ยท่านผู้ชมแล้วก็จะพาจะเป็นหนึ่งหนึ่งเกมอะไรไม่รู้ บี เอฟ เหลือเชื่ออะไรชนะเติมให้สี่สิบ Robux เลยโอ้ my god ถ้าผมชนะพี่หน้าหล่อเนี่ยพี่พี่หน้าหล่อจะเติมสี่สิบ Robux ให้ผมหล่อนี้ มึงมา โอ้ไม่ มีแต่คนเก่งๆเลยเอาหัวหน้าผมลบบ้านละ เรากลัวแล้วโอ้ my god คนจะเผาบ้านชวนเพื่อนมาเล่นลบบ้านทิ้งอะไรวะเทียงไม่ออกเลยอ่ะ ด่าได้แค่นี้หรอ เราไม่รู้สึกเลยโอ้ my god ด่าไม่ทันไปเอาเพื่อนมาช่วยเหลือจะเชื่อแถมไม่มีคำหยาบเลยนะเรียกด่าหรอโอ้โหไม่มีคำหยาบ เออไม่มีก็ไม่มี เขาไม่ได้เรียกอดีหนึ่งหนึ่งแพ้แล้วบอกโปรชัวร์ทรงนี้อะไร เกมมันหนึ่งหนึ่งอะไร <laughs> ดิคลิปนี้จะติดเหลือง YouTube ป่ะวะเสร่อนี่ไงขนาดไม่พิมพ์คำหยาบสูงร้อยสี่สิบสี่เองเหรอเนี่ยโอ้ไม่เขาบอกเขาสูงอะไรสูงร้อยสี่สิบสี่เองโอ้ไม่สูงจังเลยมาดิจบจบเราคุยกันแค่ดาวเทียมก็บอกไปแล้วมาเอาเฟซมาทำตัวปัญญาอ่อนเสร็จยังเอ่ยพี่สาวผมใจเย็นดิหรือว่าตัวร้อนพวกกูด่าสายฟรียังครับหรือว่าตัวร้อนแล้วพี่คนรวยเบียวทรงช่างนี่ไงด่ามึงทำตัวอ่อนนี่ไงคำด่าเนี่ยเนี่ยไม่มีคำหยาบนี่เหรอเนี่ยไม่มีคำหยาบ กลัวจัดฮ่าฮ่าฮ่าแล้วด่าอีกน้อย ยังไม่รู้สึกเลยสร้างบ้านหน่อยครับนุกสี่ศูนย์สองหนึ่งอันนี้เรียกด่าเหรอเฉยๆอ่ะอ่ะฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนอาหารบูดอ่ะแล้วก็ไม่กินนะอะไรที่มันไม่ดีแล้วไม่เอาใส่ร่างกายหรอก ใครถามว่ากินไหมฉันเปรียบเทียบว่าคำพูดไม่ดีนั่นฉันก็ไม่เอาใส่ใจเหมือนกันหรอก แกเข้าใจไหมเนี่ยมาท้าเล่นเกมอะไรของแกอะไรแบ็กแมนช่วยแล้วอะไรวะไปมาคอไม่กล้าอะดี เรากลัวอ่ะแต่ไม่รู้สึกเลยที่พิมพ์มาฮ่าฮ่าฮ่ากลัวก็มาดิสเบบีผมคุยภาษาหมาไม่รู้เรื่องอะไร อะจุยใครถามอีโมจิรักเลยอะไรวะอ้วนอะไรวะมันหาเรื่องโซ ความยุติธรรมกำลังไปอะไรวะ อะไรวันที่สิบสี่พฤษภาอะไรกูฟ้องทุกคนอะไรวะเก่งฟ้องมากๆเลยเรียกแต่เพื่อนมาฮ่าฮ่าฮ่าเออที่จริงมันมีแต่คนเดียวนะท่านผู้ชมตอนแรกมีแต่เจ้าแม่สาวน้อยคนนี้ หลังๆมานี่มาดูดีอะไรไม่รู้เต็มเซิร์ฟเลยเนี่ย มึงอัง เก่งมากๆเลยเถียงไม่เป็นอา มีเพื่อนแล้วอะไรดีขึ้นพี่สาวผมบอกตอนนี้ผมไม่ได้เข้าข้างใครนะท่านผู้ชมนะพี่สาวผมก็อย่าไปด่าเขาขนาดนั้นส่งช่าง นี่ไงขนาดไม่มีคำหยาบนะเนี่ย คนรวยเขาพิมพ์แบบนี้เขาไม่เรียกคำหยาบเหรอท่านผู้ชม งั้นเหรอโอเจี๊ยบบนไลน์หนึ่งหนึ่ง บี เอฟ เอาอีกแหละจะเติมสี่สิบ Robux อีกแหละอะไรหลอนหลอนนมแม่ทั้งนั้นอะไรวะ สุพรรณบุรีมีอำเภอบางปาม้าอยู่ตำบลจระเข้ใหญ่อะไรวะเก่งแต่เติมมาดิพี่สาวผมก็เดือดเหมือนกันไปขนาดไม่มีคำหยาบฮ่าฮ่าฮ่า เราปสองเอง อย่าให้โตนะฮ่าฮ่าฮ่า จะใส่นอกจอกันเหรอเราปสาม รีบโตเถอะโอ้ไม่คนโตไม่พอเขาเป็นคนรวยด้วยนะเนี่ย ยอมรับแล้วหรอ รีบโตมาใส่กับ ใครถาม อ๋อถ้าเราโตเราเราไม่ใส่กับม้าหรอก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะรีบขอโทษแค่นั้นขอโทษอะไรด่าพวกเราซะเยอะ เห่าอยู่นั่นแหละ <laughs> พี่สาวผมก็เอาเรื่อง หมาบ้านใครยืนสองขาโอพี่นาหลอกก็เอาเรื่องวะอุ๊ยเราไม่ร้อนตัวไง ราชสีห์เขาไม่กัดกับหมาหรอก <laughs> ก็เราเป็นคนงา จากคนรวยหัวหน้าผมบอกขอโทษครับอะไรวะอะไรไม่ใช่ตัวกินไก่ในน้ำแบบพวกเธอเธอรู้ได้ไงแสดงว่าเธอก็กินละสิ ไม่อ่านเราเห็นเธอกินเราไม่รู้ความรู้ใหม่นะนี่อาจุยอะไรวะอะไรเอาพจนานุกรมไหนมาอ้างอะไรวะแกเห็นฉันกินแสดงว่าแกก็กินดิ แกจะรู้ได้ไงฉันยังไม่รู้เลยว่ากินไก่ใต้น้ำจะพิมพ์ไลน์ยืนนานจังรออ่านอยู่นะเนี่ย จิ๊บจอยอะไรวะอาจุยโอซีนั่งอ้วนร้องไห้โอมาให้ฉันนั่งอ้วนร้องไห้หรอเนี่ยอ้วนเรื่องจริงแต่ร้องไห้ฉันไม่ได้ร้องฉันกำลังขำพวกแกอยู่ <laughs> ก๊อปคำชำก็แค่ถามว่าบ่นอะไรเคเจอกูอะไรวะโอ้ย อาเค มายืนชินชินอะไรมายืนมายืนชิวๆชินชินบ้าเลย ก็ไม่ได้บ่นอะไรนะ มายืนชิวๆหรือมายุ่งเรื่องชาวบ้านอะไรวะเที่ยงไม่สู้ไปเรียกเพื่อนมาฮ่าฮ่าฮ่า แค่นี้ก็จบพี่สาวผมบอกเพื่อนเธออามาถามเรา อะไรใช่แกปะเธอพิมพ์ได้แค่นี้หรอเราไม่รู้สึกอะไรเลยทำมากกว่าอยู่ดีๆมาต่อยเราเราก็เจ็บนะเนี่ยแสดงว่าแกก็ roleplay ฉันไปต่อยแกในเกม แกก็ roleplay เหมือนกันเพราะว่ามันจะเจ็บบ้าอะไรในต่อยในเกมเนี่ยอะเนี่ยต่อยเนี่ยต่อยในเกมเนี่ยมันเจ็บอะไรแล้วแล้วแกก็มาว่าเราเบียว ผมก็ต่อยในเกมไม่เฉยเว้ยแล้วแกมาเจ็บอะไร ว่าว่าแต่ผมเบียวตอบเราได้อย่างอะไรกูบานไม่ทันละ <laughs> อะไรวะเนี่ยอะไรเป็นกิ้งก่าเหรออะไรวะเจ็บอะไรแค่ในเกมฮ่าฮ่าฮ่า ดูที่ใครจะไปก่อนใครเอาดิข่าวแหละแล้วอย่าล้นมึงอแดงอะไรวะโหมาลุมด่าพี่สาวผม พิมพ์ทีละคนตอบไปทันแกมาห้าหกเจ็ดเจ็ดคนนี่เวรกรรมฉันอยู่สองคนนี่แล้วก็สามคนน่าจะหลับแล้วบ้างเนี่ย เรื่องของมึงอะไรวะ รำคาญหมาเห่าวะ โอ้ยขอโทษแค่นั้นจบไม่ไม่ขอโทษแกมาด่าฉัน ที่จริงเรื่องเกิดกับเจ้าแม่สาวน้อยแค่คนนี้คนเดียวผมแค่ใช้การต่อยแบบเนี้ย เก็บแล้วก็ไปเรียกเพื่อนมาด่าแต่ก็สนุกดี <laughs> งั้นมึงเป็นเพื่อนหมาใช่ปะว่าแล้วต่อยปลอมมากอะไร มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอ้โหด่ายับเลยเป็นกรรมโอเคใครอยากดู อี พี ต่อไปฝากกดไลค์ไว้หน่อยนะยังไม่จบนะท่านผู้ชมเรื่องมันยาวซะเหลือเกินโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย